นี่มีชื่อแก๊งไหมครับ
ตามติดช้างขาวค่ะ เป็นแฟนคลับตัวยงที่เดินทางไปด้วยกันตลอด ทั้งในบ้านนอกบ้าน ไกลแค่ไหนก็ไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปเชียร์กับแก๊งสาวๆทีมตราดนะครับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามต่อไปไทยแลนด์นะครับกลับมาอยู่กับผมต่อน้อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมห่างหายจากการทำรายการไปหนึ่งเดือนกว่าๆเลยนะครับช่วงที่ผ่านมาก็ไม่รอดนะฮะติดโควิดไปด้วยแล้วก็กักตัวยาวๆไปเลยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่ศึกไทยลีกก็ปิดฤดูกาลแล้วด้วยนะครับส่วนของศึกไทยลีกสองนี่วันนี้ผมเดินทางมาดูถึงเกมนัดสุดท้ายครับเป็นเกมนัดชี้ชะตาในการชิงตั๋วใบสุดท้ายเพื่อขึ้นไทยลีกนะครับศึกเพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดตราดนะครับซึ่งนี่ถึงสนามแล้วนะครับสนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเกมสำคัญมากๆครับตราด เอฟ ซี จะเปิดสนามพบกับลำปาง เอฟ ซี นะครับผมเกมแรกนี่เสมอกันมาสองต่อสองนะครับซึ่งตราดเองก็ถือว่ากุมความได้เปรียบครับเพราะว่าการตัดสินชี้ชะตาในวันนี้มีกฎ away goal ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมสำหรับทั้งสองทีมนะฮะสนามตราดเองเป็นอีกหนึ่งสนามที่ผมไม่เคยเดินทางมาดูฟุตบอลที่จังหวัดนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ดูฟุตบอลที่นี่นะฮะเขาก็เริ่มมาขายของกินกันแล้วนะครับโดยที่ตรงนี้นี่ข้างๆกับสนามแข่งขันก็จะมีเป็นสนามหญ้าแบบอัฒจันทร์ฝั่งเดียวอยู่ทางข้างหลังด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นสนามหญ้าเทียมอีกหนึ่งสนามนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันครับผม หลังจากเมื่อกี้งงๆกับการหาซื้อตั๋วอยู่สักพักหนึ่งนะครับเขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้มีการขายตั๋วนะครับเปิดให้ชมฟรีเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แฟนบอลเจ้าบ้านน่าจะเข้ามาแน่นอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในสนามครับว่าจะแน่นขนาดไหนครับ
เป็นแฟนคลับตัวยงที่เดินทางไปด้วยกันตลอด ทั้งในบ้านนอกบ้าน ไกลแค่ไหนก็ไปด้วยกันคือ
เย้าเยือนไปหมดเลยทุกที่
ทุกที่ค่ะ
โอ้
ไปหมดค่ะ
ไกลไกลสุดนี่ไปไหนมาครับ
เชียงรายค่ะ เชียงราย
เวียดนามก็ไปมาแล้วนี่มีชื่อแก๊งไหมครับ
ตามติดช้างขาว ค่ะ
พูดถึงวันนี้ครับสำคัญมากเลยเป็นรอบชิงแล้วครับรู้สึกไงบ้าง
อ๋อมันตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เราก็รอรอรอความหวังนี้มาตั้งแต่ต้นปี คือเลกแรกอ่ะผลงานของเราดีมาก
อืม
เราก็เลยยิ่งมีความหวังเพิ่มขึ้น
ครับ โอเค ได้ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอให้โชคดีนะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียกว่าเข้ามาอย่างสองความอัศจรรย์นะครับ
นี่เหลืออีกสิบนาทีนะครับเกมจะเริ่มนะครับเดี๋ยวไปเชียร์กับแก๊งสาวๆทีมตราดนะครับวันนี้ ตอนนี้จบครึ่งแรกแล้วนะครับ ถือว่าสมศักดิ์ศรีของเกมนัดสุดท้ายในการชิงตั๋วไปศึกไทยลีกเลยนะครับผมในครึ่งแรกก็เป็นทางเจ้าบ้านตราดนะครับที่ขึ้นนำลำปางไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าวันนี้กุมความได้เปรียบมากๆเลยนะครับการนำห่างถึงสองประตูนะครับแต่ว่าก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าด้วยกฎ away goal นะครับถ้าลำปางสามารถทำสองประตูในครึ่งหลังไล่มาเสมอ สามสาม นี่จะกลายเป็นทีมเยือนลำปางนะครับที่เข้ารอบนะครับด้วยผลรวมสกอร์ห้าต่อห้าแต่ว่าจะได้ประตู away goal สามประตู ซึ่งเรียกได้ว่าเกมก็ยังไม่ได้ขาดมากนักนะครับถือว่า รูปเกมการแข่งขันสนุกมากๆนะครับรวมไปถึงบรรยากาศนะครับวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแฟนบอลของเจ้าบ้านตราดนี่เข้ามาชมเรียกได้ว่าแทบจะเต็มความจุของสนามเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับว่าผลสรุปนะครับจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ ถือว่านักเตะของตราด เอฟซี สู้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ ขอเสียงปรบมือ
พาก่อยทั้งจังหวัดเลยครับทีนี้สุดท้ายครึ่งหลังครับเป็นทีมเยือนลำปางนะครับมาได้สองประตูกลายเป็นสกอร์สามต่อสามนะครับแล้วก็ลำปาง คว้าตั๋วสุดท้ายของไทยลีกนะครับด้วยกฎ away goal นะครับมายิงที่นี่สามลูกนะครับผมเป็นผลการแข่งขันที่ผมก็ไม่ได้คิดมาก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆตราดเองนี่ถือว่าเริ่มต้นดีตั้งแต่เกมนัดแรกครับกุมความได้เปรียบมาตลอด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านาทีเลยนะครับตลอดสองเกมนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ช่วงห้านาทีสุดท้ายของของนัดที่สองนั่นเองนะครับมาโดนตีเสมอนะครับแล้วก็ต้องอกหักกับการไม่ได้ขึ้นชั้นไปเล่นไทยลีกนะครับส่วนลำปาง เอฟ ซี เองผมขอชื่นชมจริงๆนะครับเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้เลยนะครับโดนนำกี่ครั้งกี่คราก็ไม่ท้อนะครับมุ่งมั่นจนกลับมาตีเสมอได้ทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายทำสำเร็จจนได้นะครับเป็นทีมสุดท้ายในการขึ้นไปเล่นในไทยลีกฤดูกาลหน้านะครับสำหรับลำปาง เอฟ ซี นะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับปิดฉากสำหรับลีกอาชีพของฟุตบอลไทยบ้านเรานะครับเดี๋ยวรอดูฤดูกาลหน้านะครับกลับมาผมจะไปไหนบ้างนะครับ ส่วนในช่วง ปิด ฤดูกาลของไทยลีกนี้นะครับผมก็มี plan ที่จะเดินทางไปดูฟุตบอลต่างประเทศนะครับเริ่มในเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดแผนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะไปที่ไหนนะครับผมทริปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าเดินทาง one day trip เลยนะครับมาดูฟุตบอลที่ตราดแล้วก็เดี๋ยวกลับเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอยากให้ผมไปไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับกับ Channel Next Stadium และผมต่อแน่นอนครับ